สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาชมบ่อเลี้ยงปลานะครับ ที่เป็น บ่อเลี้ยงปลา มังกรนะครับกับ ปลาคาร์ฟนะครับอยู่ในบ่อเดียวกันตอนนี้ก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมากแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปชมนะครับ ครับปลาคาร์ฟ กับมาปลามังกรนะครับตอนนี้ก็เริ่มตัวใหญ่ขึ้นมาหลายตัวแล้วนะครับ ตั้งแต่คลิปแรกนะครับที่ผมทำคลิปเกี่ยวกับ ปลาคาร์ฟ กับปลามังกรนะครับเลี้ยงอยู่ในบ่อเดียวกันเลี้ยงได้ไหมนะครับคลิปนั้นถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดที่ยังไม่ได้ชมนะครับก็ ลองไปหาชมดูนะครับของ ช่องของ Rong Yeanyong นะครับ ท่านก็จะเห็นคลิปที่ว่าปลาคาร์ฟกับปลามังกรเลี้ยงในบ่อเดียวกันได้ไหมนะครับ เป็น บ่อปลาคาร์ฟกับมาปลามังกรนะครับที่ได้นำมาเลี้ยงลงอยู่ในบ่อเดียวกันพร้อมกันเลยนะครับ ตั้งแต่เล็กๆเลย จนตอนนี้ก็ ตัวใหญ่ขึ้นเยอะแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นปลาคาร์ฟนะครับอ้วนๆ โอ้สมบูรณ์ทั้งนั้นเลยนะครับที่อยู่ในบ่อ เลี้ยงปลานี้นะครับ นี่สวยงามเลยนะครับปลาคาร์ฟ ที่มีสีสัน หลากหลายสีเลยนะครับ นี่ครับปลามังกร จะเห็นว่าปลามังกรก็ตัวใหญ่ยาวเหมือนกันนะครับลักษณะปลามังกรก็ เป็นปลาที่ชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งนะครับ อย่างทางการว่าเป็น ปลาอโรวาน่า ถือว่าเป็นหนึ่งในสุดยอดปลาสวยงามที่ได้รับความนิยมมาโดยตลอดนะครับเพราะ ปลาชนิดนี้ดูน่าเกรงขามลักษณะมีเกล็ดขนาดใหญ่สีสันแวววาวมีหนวดว่ายน้ำเชื่องช้าหน้า เชิดขึ้นนะครับ นี่คือลักษณะของ ปลามังกรนะครับ นี่ครับปลามังกรที่เรา ทำเป็นคลิปแรกนะครับที่ว่า เลี้ยงปลาคาร์ฟกับปลา มังกรนะครับอยู่ในบ่อเดียวกัน ได้ไหมนะครับตอนนี้ก็ ครบ น่าจะ1 ปีแล้วนะครับ ตอนนี้เขาก็อยู่ในบ่อเดียวกันอย่างมีความสุขนะครับ ว่ายน้ำวนเวียนไปมา อย่าง สบายเลยนะครับ ปลา มังกร ตัวยาวๆนะครับ ว่ายน้ำสบายๆเลยนะครับปลาคาร์ฟก็ ว่ายผ่านไป คือเขาอยู่ด้วยกันมานานแล้วนะครับ ทีนี้ผมเห็น หลายๆท่านนะครับว่าถามว่าเลี้ยงด้วยกันได้ไหม ตรงนี้นะครับเห็นแล้วว่าบ่อเลี้ยงปลานี้ปลาคาร์ฟกับปลามังกรนั้น สามารถที่จะเลี้ยงอยู่ในบ่อเดียวกันได้นะครับ แต่ว่าบ่อเลี้ยงปลาบ่อนี้นะครับ เลี้ยงปลาคาร์ฟกับ ปลามังกรนั้นนะครับ เขาลงบ่อพร้อมกันนะครับ แต่ว่าถ้า ตัวใหญ่แล้วนะครับ เอามาจากแต่ละที่มาอยู่ในบ่อเดียวกันก็ ผมก็ไม่ทราบว่า จะเลี้ยงได้ไหม แต่ว่าถ้าลงพร้อมกันอย่างนี้ก็เขาก็อยู่ด้วยกันอย่างนี้นะครับเนี่ย ว่ายไปมาอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้นะครับ ก็เป็นความสวยงามอีกอย่างหนึ่งของ ปลาคาร์ฟนะครับ ที่มีสีสันสวยงามที่อยู่ในตัวของปลาคาร์ฟอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับ ปลามังกรนั้นเป็นปลาที่มีความยาวว่ายน้ำแบบเชื่องช้าอย่างนี้นะครับ ของเขา ก็เป็นความสวยงามอีกแบบหนึ่งนะครับ ที่ เราก็ หาดูได้ หรือว่ามีความนิยมในการเลี้ยงกันมากขึ้นนะครับ แต่สำหรับตัวกระผมนั้นผมเห็นเขา เลี้ยงปลามังกร สีเงินนะครับ ที่เป็น ตัวใหญ่ยาวเลยนะครับ ที่อยู่ในตู้แก้ว ผมเคยเห็นมาตอนเด็กๆนะครับ โอ้สวยงามมากเลยครับ ตัวยาวมาก ผมเห็นน่าจะ เป็นเม็ดมั้งครับ ตอนนั้น ตัวยาวตัวใหญ่จริงๆสีขาว ปลามังกร ที่อยู่ในร้านอาหารนะครับ แต่หลังจากนั้นก็ไม่ได้เห็นมานานแล้ว เพิ่งมาเห็นอยู่ในบ่อเลี้ยงปลาบ่อนี้นะครับ ผมก็ ทำคลิปนี้เป็นคลิปที่2นะครับ ที่ถ่ายให้ท่านผู้ชมได้ รับชมกันนะครับ ปลาคาร์ฟจะมีลักษณะลำตัวแบนและค่อนข้างกลม หัวไม่มี เกล็ดนะครับ อาจจะมีริมฝีปากที่บาง เรียบภายในปากไม่มีฟันนะครับ แต่จะมีฟันที่ลำคอประมาณ 1-3 แถว แต่ละแถวก็จะมีฟันไม่เกิน3ซี่นะครับ ลำตัวมี ครีบหลังนะครับ ครีบหู ครีบท้อง และครีบหาง บางชนิดนะครับ ไม่มีเกล็ด บางชนิดก็จะมีเกล็ด เช่นปลาคาร์ฟญี่ปุ่นจะมีเกล็ด ทั้งลำตัวเลยนะครับ ส่วนปลาคาร์ฟ เยอรมันนะครับ จะมีเกล็ดขนาดใหญ่เฉพาะ บนแถวบนนะครับ มันก็แล้วแต่ละชนิดนะครับ ก็มีหลากหลาย ที่มีสายพันธุ์นะครับ ก็ที่เป็นลักษณะสวยงามนะครับของปลาคาร์ฟครับปลาคาร์ฟอยู่ในบ่อเดียวกันกับ ปลามังกรได้ไหมก็ เขาอยู่ได้อย่างสบายเลยนะครับ เราก็ทำบ่อ เลี้ยงปลาให้เขา แล้วก็มีน้ำตกให้เขาหน่อยนะครับ เขาก็จะมีความสุขว่ายน้ำกันอย่างมีความสุขอยู่ด้วยกัน อย่างนี้นะครับ เหมือนที่ผม ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้รับชมแล้วนะครับว่า ถ้าท่านผู้ชมอยากจะเลี้ยงปลาคาร์ฟกับปลามังกรในบ่อเดียวกันนะครับ ครับท่านผู้ชมครับเป็นไงบ้างครับที่ผมพามาชม บ่อเลี้ยงปลาคาร์ฟกับปลามังกรอยู่ในบ่อเดียวกันในครั้งนี้นะครับ ถ้าท่านผู้ชม ชอบนะครับ ก็อย่าลืมฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ผมก็จะมีคลิปเกี่ยวกับ ปลาสวยงามนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชม ต่อไปนะครับ ถ้ามีโอกาสสำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ